จับเชือกฝั่งนี้นะสองสาว มาเร็ว มาจับเชือกฝั่งนี้จับหัวแถวเลยมา ว่าไงจ๊ะเหลืออีกหนึ่งคนยังมัดไม่ใช่ไม่มัดสักทีโอ้ยื่นมาทำไมเนี่ย
วันนี้กฐินสามัคคีที่จังหวัด
โยกมัดใส่ มัดเลยมัดเลยอ้าวจับเชือกมามัดเลย หลับตาอธิษฐานจิตอย่าสักแต่ว่าจับขอเลยอย่าขออะไรขออย่าขอว่าให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะเพราะว่ามันจะช้าเพราะว่าต้องต่ออาตมาก่อน มันต้องรออาตมาถูกก่อน ว่าไงใจหนูต้องไปซื้อที่นู้น โน่นไปเขียนชื่อนามสกุลบนดนตรีก่อนตรงโน้นเอามัดแล้วเหลืออีกคนเดียวนะจ๊ะ ช้าเดี๋ยวเขาจะด่าเอาเลย มาเลยโอ้ก็วนยาวละมาแล้วเอาหยุดแล้วคนสุดท้ายแล้วไม่งั้นก็จะมาเรื่อยๆแล้วไม่งั้นไม่ขึ้นสักที หยุดก่อนหยุดก่อนอ่ะไอ้บอกให้หยุดก่อนนะ มาข้ามฝั่งนี้ข้ามฝั่งนี้ลุกมา มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันต้องเอาเสียงสู้เขาก่อนดนตรีของเขาแรงเหลือเกินเราต้องแรงกว่าดนตรีนะจ๊ะโอ้ย ไม่ได้เลยเอาขอดูตรงกลางหน่อยโอ้ย ง่วงนอนแน่นอนแสดงว่าเพิ่งอิ่มขึ้นมาเอาขอได้ดูด้านหลังหน่อยโอ้ เอาสาวแล้วเหรอ เอาละนะเอาไปเอาใจร้อนไอ้คนหน้าในใจร้อนยังไม่ได้ให้สารญาณเลย ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกคนจ้าเอาตีเคาะคนละทีเอาสาธุแล้วมาตีเคาะคนละทีผมน้ำมนต์ตรงนู้นลงไปผมเสร็จแล้วผูกข้อไม้ข้อมือตามลำดับครับดูมาจะถอยทางโน้นถอยไปด้านโน้นถอยไปด้านโน้นถอยไปด้านโน้นเลยถอยไปด้านโน้นไปเดินตามไปโน้นเลย ไปพรมน้ำมนต์ก่อน ตีคนละทีพอเดินไปเลยไปพรมน้ำมนต์ผูกข้อไม้ข้อมือต่อ ชุดต่อไปข้ามไปฝั่งโน้นเลยข้ามไปฝั่งโน้น ไปเตรียมตัวผูกฝั่งโน้นกันไปฝั่งโน้น ผูกเสร็จแล้วข้ามมาฝั่งนี้ เอาใครที่เอากระเพาะปลาให้ไปส่งที่หน้าเมรุหน่อย ข้างในไหนนะ ใครที่เอากระเพาะปลาเนาะมาแล้วลงทานเอาไปส่งข้างในหน้าศาลานู้นหน่อยหน้าเมรุนู้นเลยนะโอเคโดนแล้วจ้ะ ส่วนพลพลอะไรต่างๆนะ ไม่ดูลงมาแล้วจ้ะ จับไปฝั่งโน้นจ้ะ เขามัดฝั่งโน้นฝั่งนี้ที่มัดแล้วเนาะมัดแล้วมาจับเชือกฝั่งนี้เนาะ จับแล้วอย่าจับเปล่า จับแล้วอธิษฐานจิตเนาะอธิษฐานจิตมองไปที่ช่อฟ้าแม่เพราะว่าพระสงฆ์องค์เจ้าได้อัญเชิญขึ้นด้านโน้นจ้ะแม่แม่เขามาด้านโน้นดิ
พาไปดู โรงทาน โรงทาน ล้นเหลือ
เดี๋ยวจิกหูเลย
โรงทานนะคะโรงทานไม่หวาดไม่ไหว
ไปจ้ะ เอาไปแล้วมาด้านโน้นมัดเสร็จแล้วข้ามมาจับเชือกด้านนี้จ้ะ
ผู้คนเป็นแสน
ไปด้านโน้นจ้ะด้านโน้นด้านโน้นจ้ะไปมาด้านโน้นมัดเสร็จแล้วมาจับเชือกด้านนี้จ้ะมาจับเชือกด้านนี้จับแล้วอย่าจับเปล่าจับแล้วต้องอธิษฐานจิตนะอยากได้อะไรขอเอาไปตรงโน้นเลยโล่งๆแม่โล่งๆเลย
พัทยากลางพัทยากลาง อ่ะ
ไปโล่งๆเลย
พรุ่งนี้รวย
นะ ไปโล่งๆเลยโล่งๆเลยเอาว่าไงจะมัดให้ไวมัดให้ไวมัดให้แน่นๆมัดเลยจะมัดเลย นะ ขบวนใหญ่แล้วนะขอให้มาช้าๆนี่ขอไปเที่ยวหน้านะเร็วเพราะคนรอนานแล้วมัดก็รีบมัดเลย
วัดกลางเมืองนะคะวัดกลางเมืองกลางเมืองพัทยา
ไม่งั้นไปเที่ยวหน้านะจ๊ะ ข้ามไปฝั่งโน้นเลยหยุดก่อนนะหยุดก่อน
วัดเล็กๆผู้คนก็มากมายไก่กอง
หยุดก่อนหยุดก่อนเที่ยวนี้แน่เที่ยวนี้เต็มแล้ว เขาบอกว่าเต็มก็ไปไม่ได้จ้ะ
สถานที่เขา ไม่กว้าง
อ้าว
แต่อยู่ใจกลางเมืองก็เลยดู
ใครเนี่ยมา แล้วใครเขา
มากมายไก่กอง
ของใครเขา อะไรอีกนะ เดี๋ยวเพิ่งนะใจเย็น รถของใครนะทะเบียนตาโตโยต้าก็ขอไข่ออ่าง5991สงขลาไปเรียกรถด่วนแล้ว เดี๋ยวใจเย็นนะขอฟังเสียงก่อนคนพื้นที่ด้วย
อันนี้เข้าแถวโรงทาน
ฉันโหแล้ว พี่เหว
นี่เขาแจกอีก มาเรื่อยๆโรงทาน
มาแรงมันก็ในชุดนี้ ใช้ได้อย่างนี้เดี๋ยวจะเป็นพยีตาเปิดเองเนาะเอาทุกครั้งเงินมาทำมาเงินมาสังฆังเงินมานะชายเป็นสาวช้าๆนะจ๊ะอ่ะสาวครั้งแรกให้นึกถึงเงินทองสาวครั้งที่สองให้นึกถึงลาภโชคลาภต่างๆที่มันจะไหลมาเทมาสาวครั้งที่สามให้มีแต่ความสุขมาด้านนี้จะไม่ต้องสูงนะเขาใจเย็นๆรอบหน้ารอบหน้า ดูกันเนี่ยเอาไปสาวมา ของพวกเราอยู่
ห้ามรถเข้า นี่ก็เตรียมแจก ไม่มีที่ลงแจกตรงนี้ไป <laughs> เตรียมแจกเตรียมแจก อันนี้ถนนพัทยากลาง เข้าไม่ได้แล้วทั้งคนทั้งรถมันเยอะแยะไปหมด ไม่มีที่จอด วัดกลางเมือง พาเดินเข้า ยังไม่ได้ทำบุญเลยแล้วก็ยังไม่ได้เข้าแถวกินอะไรเลย ถ่าย วิดีโอสดให้ท่านดูบรรยากาศงานกฐินในเมืองพัทยาผู้คนมากมายไทยฝรั่งจีนลาว โอ้เยอะแยะหมดกินฟรีไม่มีอั้น กินฟรีกินฟรี ผู้ใจบุญเยอะ โรงทานทั้งนั้นที่เห็นกล้วย กล้วยนี่ขายหรือให้เนี่ย
กล้วยเอามาแจกค่ะ
แล้วหนูเอาได้ไหม ยังไม่แจก
ฮะ
ยังไม่แจกใช่ไหม
ยังไม่ได้แจกเลยค่ะ
อ๋อ
รอลูกก่อนแป๊บหนึ่ง
อ๋อค่ะค่ะเพราะหนูเพราะว่าหนูก็กินเพราะหนูก็กินกล้วยหอม
แจกค่ะรอลูกก่อน
เพราะหนูยังไม่เอาอะไรเลยเพราะหนูก็กินกล้วยหอม
อ๋อตกลงรอลูกแป๊บนึงเราก็แจก
อ๋อ
เราแค่ลงทุน
หนูจะไม่กินอะไรเลย
เราลงทุนมาแค่1,500ก็แจกไป
โอ้ยได้บุญโมทนาสาธุค่ะ กล้วยดีๆนั้นเลย เดี๋ยวเขามาตอนไหนไม่รู้หนูจะทันหรือเปล่า
นะ
<laughs> เดี๋ยวหนูจองไว้หนูจองกล้วยเพราะหนูยังไม่ได้ไปไหนเลย ไปจองกล้วยเขาแล้วเพราะเรากินกล้วยเรายังไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลย จองไว้ก่อนจองไว้ก่อน
ไม่เพราะว่า
มีกล้วยคุณป้าแบบนี้มีกล้วยมี อะไรมะพร้าวมี อะไรอยู่ในถุง
ฟักทอง
ฟักทอง
กล้วยหอมกล้วยน้ำว้ามีหมด
ยังไม่แจกยังไม่แจกนี่ ดูที่เนี่ยโอ้โห สวยงามมาก คุณป้าใจบุญ นี่เตรียมแจก ยังไม่แจกค่ะยังไม่แจก กล้วยสวยมากกล้วยหอม หวีแล้วก็เขาขายก็หวีแล้วเป็นร้อยๆนั่นแหละ แจกตอนไหนไม่รู้
เอาขาย สักแป๊บนึงค่ะไอ้ป้ามาแจกแต่ว่ารอลูกก่อน มาส่งกำลังมันนะจ้า
ทอดเที่ยง กฐินที่นี่ทอดเที่ยงแต่ก็คนมาเช้าก็มา เอาอาหารการกินกันก่อน
สาวช้าๆนะไม่ต้องเร็วนะครับ สาวครั้งแรก
ใครยังไม่ได้ไปกฐินกฐินก็หมดวันที่4ที่5ใช่ไหม
ฮะ
กฐินเราหมดวันที่4ที่5ใช่ไหมปีนี้
จ้า
วันที่4ที่5นะคะเขตเมืองพัทยานาจอมเทียนเนี่ยวัดเนี่ยรวมกันแล้วเป็น100-200วัด ทำได้ทุกวัดอย่างต่ำก็แต่ละคนก็4-5วัดบางคนก็วิ่ง วันหนึ่งก็4วัดก็มี2วัดก็มีวัดใกล้ๆไม่ตรงเวลา
ป้ามาแจกเรื่องมาไงเนี่ย
เอามาแจก
แต่รอคิวก่อนค่ะ
เอามาแจก ป้าอยากได้ถุงเนี้ยป้าถุงนี้ เอาถุงเนี้ยอยากได้ถุงเนี้ยถุงเนี้ยถุงเนี้ยป้าพูดเล่น
เดี๋ยวรอเด็กๆกันนะ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น พูดเล่น
พูดเก่งก็ได้ต่อแถวค่ะ
โอเคโอเคโอเคค่ะโอเคค่ะ
เท่าไหร่คะ โอ้ แจกคุณพี่ต่อแถวรอ ต่อแถวรอก่อนคุณป้าโทรเรียกคนแจกอยู่
มะพร้าวกล้วย
ยังไม่
ยัง คนแจกยังไม่มา คนแจกยังไม่มาต่อแถวค่ะ มีของมีน้อยแล้วดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ยกล้วยสวยงาม ถ้าเราซื้อก็ หวีละ100 กว่าเห็นไหม เรายังไม่ได้ไปทำบุญทำทานทั้งสิ้น เดี๋ยวค่อยไปถ่ายให้ ดูก่อนถ่ายทอดสด
<laughs>
<laughs>
ต่อแถวแล้วนะเนี่ย
นี่แถวนู่น คุณป้า ต่อแถวต่อแถว อันนี้กิน โอ้โหกินแซ่บแต่เช้าเลย ของก็คงเรื่อยๆไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวหรอกแห่ออกมาก็ยังจะ มีสนั่นหวั่นไหว ที่จอดรถเลยไม่มีที่เนี่ย ปล่อยให้รถเข้าแต่เช้า มันก็ไม่ได้อะ นี่
เข้าไปทำบุญกับแป๊บนึง
เข้าไปทำบุญก่อน เดี๋ยวเขาจะมาตอนไหน
เดี๋ยวลูกรอแป๊บเดี๋ยวยายไปทำบุญก่อนแป๊บ
โอเค นี่คือต่อแถวเอากล้วยไม่กี่คนหรอก เจ้าของไปทำบุญก่อน ยังไม่มาลูกเขายังไม่มา นี่มาแล้วเหรอคนต่อ
ซื้อรถเก๋งแล้ว ฮะ
ซื้อรถเก๋งทำบุญ
ใช่ใช่เลย
อ๋อคิดว่าซื้อรถทำ
ซื้อรถเก๋ง
บริจาคอะเหรอ
แล้วเอาตังค์ที่ไหนซื้ออ้อม
อ้าว บอกข่าวดีทอดกฐิน
เขาบอกเขา
เอาตังค์ที่ไหนซื้อ ทำมาบอกว่าซื้อรถเก๋งแล้วเงินเขา
เงินของเขา รถเก๋งอะไรวะ
เออรถ
ต้องมีใบขับขี่ด้วยนะไม่มีใบขับขี่จะโดนตำรวจจับนะ เออมันทำใบขับขี่ไม่มีใบขับขี่จะโดนตำรวจจับ
อันนี้ต่อแถวอะไรตำบักหุ่งอ๋อ อันนี้ตำบักหุ่งเราเอากล้วย เราเอากล้วย เพราะเรากินกล้วย <laughs> โอเคนะคะเท่านี้ก่อน ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม
แน่นเราอย่าประมาทได้
ขอบคุณมากค่ะ รับบุญด้วยกันนะคะ คนที่เข้ามารับชม กล้วยไหมคะรอกล้วย กล้วยค่ะกล้วย ขอบคุณค่ะ